สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกันทางเสียงอีกครั้งนะคะของแอดเบญจานะคะ วันนี้นะคะแอดเบญจาอยากจะนำเสนอนะคะ ให้เพื่อนๆสมาชิกนะคะ สะสมนะคะธนบัตรนะคะ ที่แอดเบญจาคาดว่านะคะ จะมีราคาสูงขึ้นภายในไม่เกิน สิบ ปีนี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ธนบัตรใบนี้นะคะ ก็เริ่มมีมูลค่าในท้องตลาดแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันว่าธนบัตรใบนี้คือธนบัตรอะไร อันนี้ก็คือธนบัตรนะคะ ของ อ่าสมเด็จพระนางเจ้านะคะ สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ในรัชกาลที่เก้านะคะ ธนบัตรอันนี้นะคะ เป็นธนบัตรที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ออกนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ เนื่องในวโรกาสนะคะ เฉลิมเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะ เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีนะคะ มหามงคลนะคะ เฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ครบเจ็ดรอบของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ในวันที่ สิบสอง สิงหาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ด้าน ด้านหน้าของธนบัตรนะคะ ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของพระบาทสมเด็จนะคะ พระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ลักษณะด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะมีลายนะคะ จะเห็นลาย เห็นเงานะคะ ที่ ที่ขึ้นในธนบัตรนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูชัดๆนะคะ ซูมชัดๆ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แอดเบญจานะคะ ได้สะสมไปแล้วบางส่วนนะคะ ซึ่งก็ที่เก็บไว้นะคะ ก็ปีที่แล้วแอดเบญจาก็ได้แอบเอาไปใช้หลายใบเหมือนกันนะคะ เห็นไหม การสะสมธนบัตรเนาะ ในยามฉุกเฉินเนี่ย เราก็สามารถนำมาใช้ได้ ในยาม ในยามที่ เอ่อ เราคิดว่าบางครั้งของสะสม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเหตุฉุกเฉิน หรือเราคาด หรือเราคิดว่าสิ่งที่เราสะสมเนี่ยมีมากเกินไปเนาะ เราก็ยังสามารถแบ่งใช้ได้ตามปกตินะคะ เพราะว่าธนบัตรอันนี้นะคะ ก็สามารถใช้ควบคู่กับธนบัตรปัจจุบันนะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ ถึงแม้จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะคะ เพราะว่าการออกมาเนี่ยสามารถใช้ใช้งานร่วมกันนะคะ ตัวนี้นะคะที่แอดเบญจาอยากจะแนะนำนะคะ แล้วก็เห็นว่านะคะ น่าจะมีคาดว่านะคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นการคาดเดาของแอดเบญจาคนเดียวเนาะ คาดว่าภายในไม่เกิน สิบ ปีนี้นะคะ มูลค่าจะต้องสูงขึ้นแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าปัจจุบันนะคะ ธนบัตรใบนี้มีมูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ธนบัตรใบนี้ เริ่มมีมูลค่าในตลาดแล้วนะคะ นักสะสมนะคะ เริ่มให้ความสนใจนะคะ แล้วก็มีการนำมาจำหน่ายแล้ว ซึ่งราคาที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนะคะ ที่แอดเบญจา ลองลองลองหาดูนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสิบเก้า บาท หกร้อยยี่สิบ บาท หรือ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นราคากลางๆตามความเป็นจริงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ มูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเราตีว่าธนบัตรใบนี้มีมูลค่า หกร้อยยี่สิบ บาท มูลค่า มูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เราเราเราลองดูนะคะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ ถ้านะคะ ธนบัตรใบนี้นะคะ ซื้อขายกันอยู่ในตลาดนะคะ ที่มูลค่า หกร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับว่าเงินของเรานะคะ โตขึ้นนะคะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า เพื่อนๆเริ่มเห็นไหมคะ ว่าถ้าเราเก็บธนบัตรอย่างนี้นะ เงินเราจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจริงๆ โดย โดยที่เงินอันเนี้ยก็ยังอยู่กับเราเนาะ เรายังสามารถ เพิ่มมูลค่าได้อีกต่อไป ถ้าเราเก็บให้นานขึ้น หรือสะสมให้มากขึ้น อันนี้เนี่ยเบญจาก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะคะ แอดเบญจาอยากให้เพื่อนๆเนาะ หานะคะ ลองสะสมนะคะ ใครที่พอมีกำลังนะคะ ลองหาสะสมดูนะคะ คาดว่านะคะจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างแน่นอน ส่วนใครที่ มีเงินน้อยนะคะ ยังไม่สามารถสะสมได้นะคะ ก็ เรายังมีเวลาเนาะ ยังมีโอกาสเนาะ เหมือนอย่างในคลิปอื่นๆเนาะ ที่ ที่แอดเบญจาลองทำให้ดูนะคะ ว่า เราลองเก็บเหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ ถ้าเราเก็บนะคะ จนครบปีนะคะ แล้วเราลองมานับดูเนาะ มันก็จะมีมูลค่า หลังจากที่เรามีมูลค่า เรามีเงินเก็บแล้ว เป็นเงินก้อนแรก ไม่ว่าจะเป็น สองพัน กว่า สามพัน กว่า เราอย่าคิดว่าเงินตรงนี้น้อยนะคะ เราก็เปลี่ยนเงิน สองพัน กว่า สามพัน กว่านั้นน่ะมาลงทุน อันดับแรกไม่รู้จะลงทุนอะไรดี ก็ลองเปลี่ยนมาสะสมธนบัตรแบบนี้ดูนะคะ ลองมาสะสมธนบัตรแบบนี้ดู ซึ่งจะมีหลายเวอร์ชั่นหลายราคา เราอาจจะเริ่มต้นที่ธนบัตรที่มีมูลค่าน้อยๆก่อน อาจจะเป็นธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท เมื่อเราสะสมได้เพิ่มเพิ่มขึ้น เก็บเงินสะสมได้มากขึ้น เราก็ค่อยมาสะสมธนบัตรนะคะ ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย บาท เหมือนอย่างที่แอดเบญจาถือเนาะ แอดเบญจาก็เริ่มต้นจากอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ก็ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ลองสะสมดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้สมาชิกทุกท่าน ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ เก็บเงินนะคะได้มากขึ้น แล้วก็เริ่มสะสมได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ จะรวยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ รวยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนแรกๆที่เราเก็บเนี่ย เราเนี่ยจะไม่รู้หรอกว่า เงินที่เราเก็บเนี่ยมันจะมากแค่ไหน แต่เมื่อเราสะสมไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะรู้ว่าเงินที่เราเก็บเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรา เราจะได้นะคะ คือเราจะได้ความสุข ได้ความภูมิใจ แล้วก็จะมีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่เรามาดูคอลเลกชันนะคะ ที่เราเก็บสะสมไว้นะคะ ก็ท้ายนี้นะคะ คลิปนี้เป็นแอดเบญจาก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ คลิปต่อๆไปที่แอดเบญจาจะมานำเสนอนะคะ แล้วก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อแอดเบญจานะคะ จะได้มีแรง มีกำลังใจนะคะ ไปหาคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็สิ่งสะสมใหม่ๆนะคะ มานำเสนอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ